สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วไม่ได้ทำคลิปนาน ก็ช่วงโควิดอีกแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ว่าเราจะทำอะไรกัน ใครที่รู้แล้วว่าทำอะไรก็เนี่ยแหละทาร์ตไข่จากแมคโครนี่ ตาอะไร เอโลแอโลอะไรเนี่ย แล้วก็นี่เลย ไข่เหลว 2 อย่างใช้2 อย่างแต่ต้องมี เตาอบนะ ถึงจะทำได้ เดี๋ยวนี้เรามาลองทำกัน ว่าหน้าตามันจะออกมายังไง ไม่ได้ทำคลิปนานแล้ว เดี๋ยวใช้ ทำในโทรศัพท์หมดเลย ใช้แอปหมดเลย ไม่รู้จะทำไปก็นะทำเล่นๆสนุกๆเก็บไว้ดู เดี๋ยวรอดูว่าออกมาจะหน้าตาน่ากินขนาดไหน นี่ก่อนอื่นรออันนี้เลย เดี๋ยว ทิ้งไว้ให้เป็นอุณหภูมิห้อง ซื้อจากแมคโครนะ แมคโคร ออกมาวางเรียง ถ้วยนะถ้วย ไว้บีบไข่เหลวใส่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ นี่เลย ไม่ต้องไปล้างนะ เดี๋ยวกินไม่ได้ <laughs> นี่ เคยกินป่ะ ใน KFC อ่ะ แบบทาร์ตไข่อ่ะ ทาร์ตไข่อ่ะ ทาร์ตไข่ เดี๋ยวนี้จะทำกินกัน ถาดหนึ่งก็น่าจะใส่ได้ เท่าไหร่ 9ถ้วย รอก่อน นี่นะ ถ่ายคนเดียว 9ถ้วย 9ถ้วย นี่เลย เฮ้ นี่ครับ 9ถ้วยครับ เราจะทำหมดเลย มีคนช่วยกินว่าไม่รู้ นี่ห้องก็จะรกหน่อยนะ ทำกินในห้อง วันหยุด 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 ครับ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ แบบนี้ อุ้ยเกือบร่วง แบบนี้ แบบนี้ เห็นเปล่า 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 นี่ แบบนี้เลย ไป เทไส้กันดีกว่า เทไส้ครับ เทไส้ เดี๋ยวเราจะใช้เตาที่อุณหภูมิ 200 องศา เทเลยดีกว่า เทก็ ไม่รู้ประมาณไหน ลอง ประมาณนี้ดู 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 นี่ เห็นเขาว่าอร่อย ใครเห็นแล้วก็นะ ใครเคยกินแล้วมาคอมเมนต์หน่อยนะ อร่อยจริงเปล่า นี่พอ เลอะเทอะนิดหน่อย นี่ เสร็จแล้ว โอเค เดี๋ยวเข้าเตาอบกันเลย นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าเตาอบกันเลย ออกมาจะหน้าตายังไง ตั้งไว้ 20 องศา เตา เดี๋ยวเรามารอตอนเสร็จกันเลยดีกว่า มาแล้วครับ เสร็จแล้ว เอามาดูแทนโอ้โห น่ากินไหมล่ะ นี่ครับ นี่ โอ้โห สุดๆไปเลย วางวันนี้กัน ร้อนน่าดูนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับ โอ้โห น่ากินไหมล่ะครับ เสร็จแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม นี่ครับ ทาร์ตไข่ครับผม จัดไป 9 ชิ้นครับ นี่ไง เสร็จเรียบร้อย ทีนี้แล้วก็ กินกันได้เลย ยังร้อนๆอยู่เลยนะ ลองชิมกัน สักหนึ่งชิ้น นี่ยังร้อนๆอยู่เลย อร่อย เหมือนอะไรนั่นแหละ คิดเอา อร่อยครับผม คลิปนี้ก็ลาไปกันเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ